ก่อนอื่นเธอจะต้องเลิกดื้อ เลิกเถียง เลิกงอแงง้องแง้งใส่ฉัน ฉันสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำ เมย์ชะงักถามว่ามากไปไหม ไม่เลย ถ้าเราไม่สามัคคีกัน เราก็จะไม่มีทางทำอะไรได้สำเร็จ ก็ได้ที่ฉันยอมเนี่ย เพราะอาจารย์มาโนชกับพี่โฉมนะ เมย์ตอบอย่างไว้เชิง แต่พอยศให้ไปต้มบะหมี่ให้อีกชาม ก็ทำตาเขียวใส่ถามว่ามันเกี่ยวกันยังไง เกี่ยวสิ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ถ้าเราไม่อิ่ม ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ คิดอะไรก็ไม่ออก เพราะฉะนั้นเธอต้มบะหมี่มาให้ฉันซะดีๆ เมย์มองแค้นแต่ก็ลุก พอเมย์ลุกยศรีบบอก อ้อ ก่อนจะไปต้มบะหมี่ ขอน้ำเย็นสักแก้วด้วยนะจ๊ะน้องเมย์ เมย์หันมองตาเขียวปัด แต่ยศทำไม่รู้ไม่ชี้ หยิบโทรศัพท์มาเล่น เมย์ทำปากขมุบขมิบใส่ ยศแอบมองเมย์ขำๆ แต่พอเมย์หันไปก็มองอย่างเห็นใจ เข้าใจและสงสาร ดวงจิตของปกรณ์ออกตามหาเทิดกับพุกด้วยความเป็นห่วง ล่องลอยไปในที่มืดสลัว พยายามร้องเรียก แต่ไร้วี่แววของทั้งสอง รุ่งเช้าปกรณ์กับอิงออนไปหาหลวงพ่อที่กุฏิ หลวงพ่อฟังปกรณ์เล่าการออกตามหาเทิดกับพุกแล้วบอกว่า หลวงพ่อรู้ว่าเจ้าเป็นห่วงครูเทิดกับครูพุก แต่การที่จะตามไปช่วยแบบนั้นมันอันตรายกับตนเอง และที่สำคัญดวงจิตของเจ้าไม่อาจข้ามผ่านนิมิตมืดที่ไสยดำสร้างขึ้นได้อีกแล้ว ทำไมตอนนั้นพี่กรณ์กับหลวงพ่อถึงไปได้ล่ะคะ ตอนนั้นโยมกับโยมดวงยังมีกรรมต่อกันอยู่ แต่เมื่อโยมอโหสิกรรมให้แก่กันแล้ว ทางที่เชื่อมไปนั้นย่อมขาดลง ปกรณ์บอกว่ามิน่าถึงตนจะพยายามแค่ไหนก็ไม่พบใครเลย ปล่อยให้ครูเทิดและครูพุกเป็นคนจัดการเรื่องราวทั้งหมดด้วยตัวของเขาเองเถอะ สิ่งที่เจ้าควรทำควรแก้ไขก็ได้ทำไปแล้ว ถ้ายังยึดติดอยู่กับอดีตไม่ปล่อยวาง ชีวิตจะสงบสุขได้อย่างไร ขอบคุณครับหลวงพ่อที่ช่วยเตือนสติผม ปกรณ์กราบหลวงพ่อ อิงออนกราบตาม หลวงพ่อมองทั้งสองอย่างเมตตา เมื่อกราบลาหลวงพ่อและเดินมาที่รถ อิงออนหน้ามืดส่วนเซ เหงื่อเต็มใบหน้า ปกรณ์รีบเข้าประคองร้องเรียกตกใจมาก ออน ออนเป็นอะไร อิงออนหมดสติในอ้อมแขนปกรณ์ เขารีบพาไปส่งโรงพยาบาล จนกลางวันอิงออนรู้สึกตัว เห็นปกรณ์นั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงก็ดีใจ พยายามจะลุก ปกรณ์รีบบอก นอนพักก่อนออน หมอให้น้ำเกลืออยู่จ้ะ อิงออนขอโทษที่ทำให้วุ่นวาย ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ พี่ต่างหากที่ควรขอโทษที่ไม่ดูแลออน เพราะมัวแต่ยุ่งเรื่องของตนเอง ต่อไปนี้พี่จะดูแลออนให้มากขึ้น และให้ดีที่สุด ให้สมกับความดีของออนที่ช่วยพี่ตลอดมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พี่รู้เรื่องอดีตของออนด้วยเหรอคะ พี่รู้ตอนที่เข้าโรงพยาบาลครั้งสุดท้าย แล้วออนล่ะ ออนรู้ได้อย่างไร ครูเทิดเล่าให้ฟังตอนที่จับออนกับน้องเมย์ไปอะค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ามันจะเป็นเรื่องจริง แต่มันก็เป็นไปแล้ว ไม่ว่าอดีตจะเป็นอย่างไรเราแก้ไขไม่ได้ แต่พี่สัญญาว่าพี่จะทำปัจจุบันกับออนให้ดีที่สุด จะไม่ทำให้ออนเสียใจแม้แต่ครั้งเดียว พี่สัญญา ปกรณ์กอดอิงออนไว้ด้วยความรักอย่างที่สุด อิงออนกอดตอบด้วยความรู้สึกเดียวกัน ฝ่ายเทิดกับพุกกำลังเดินอยู่ จู่ๆทางก็ลาดชันขึ้น ซ้ำมีลมพัดกระโชกเข้ามาอย่างแรง จนพุกสงสัยว่านี่มันลมอะไรกัน เธอเตือนให้ระวังตัวด้วย สายดำมันอาจมีลูกเล่นอีกก็ได้ ขณะทั้งสองกำลังมุ่งมั่นเดินฝ่าลมแรงขึ้นไปนั้น จู่ๆก็มีเสียงร้องเรียกของดวงดังขึ้น พี่เทิด พี่เทิด เธอชะงักบอกพุกว่าแม่ดวงกำลังเรียกหาข้า พุกถามว่าเสียงแม่ดวงที่ไหน ตนไม่เห็นได้ยินเลย ฉับพลันเสียงดวงก็ดังขึ้นอีก ร้องเรียกเทิดให้ช่วยด้วย เธอตกใจบอกพุกว่า นั่นไง แม่ดวงกำลังร้องขอความช่วยเหลืออยู่ แม่ดวง แม่ดวง เทิดวิ่งลงเนินไปทันที พุกตกใจพยายามร้องเรียกเทิด แต่เทิดวิ่งไม่หยุด พุกลังเลไม่รู้จะทำอย่างไรดี สุดท้ายก็วิ่งตามเทิดไป ที่ห้องพักของเมย์ เช้านี้มีโทรศัพท์เข้ามาแต่เช้า เมย์งัวเงียขึ้นมารับสายปรากฏว่าเป็นสายจากยศ พอฟังปลายสายพูด เมย์หายง่วงเป็นปลิดทิ้ง ตอบอย่างรีบร้อนว่า ไปสิ ฉันไปด้วยแน่ ขอเวลาอาบน้ำสิบห้านาที เมย์รีบลุกขึ้น มิ่งออกจากห้องน้ำพอดี เมย์บอกว่ารู้ตัวคนที่ต้องขายโน้ตเพลงให้แล้ว พี่ยศโทรมาบอกเมื่อกี้นี้ ถามมิ่งว่าจะไปด้วยกันไหม มิ่งบอกว่าตนจะไปมหาลัยคุยกับเพื่อนๆ ที่ทำเรื่องขอย้ายสาขาก่อน เมย์บอกว่าดี ลำพังพี่ยศคนเดียวคงทำทุกอย่างพร้อมกันไม่ได้ พวกเราช่วยกันคนละไม้คนละมือ เชื่อว่าทุกอย่างต้องจบลงด้วยดี พอเมย์จะไปอาบน้ำ มิ่งเรียกไว้ถามอำอำว่า เดี๋ยวนี้เรียกพี่ยศเต็มปากเต็มคำเลยนะ เมย์ทำหน้าตายถามว่าทำไม ก็เขาเป็นพี่ ตนเรียกพี่ยศก็ถูกแล้วนี่ มิ่งทำหน้าล้อๆบอกว่าเมื่อก่อน เธอเรียกนายยศทุกคำ เมย์เลยว่าถ้ามิ่งไม่ชินหู ตนจะเรียกนายยศเหมือนเดิมก็ได้ เรียกพี่ยศน่ะดีแล้ว ฉันดีใจนะ ที่แกเห็นความดีของพี่ยศเสียที เพราะพี่เขาเป็นคนดีจริงๆ มิ่งดีใจกับเมย์จริงๆ จนอดไม่ได้ที่จะบอกกับรูปแพรว่า แพรที่เราสงสัยกันดูท่าจะเป็นเรื่องจริงแล้วละแก เสียดายที่แกไม่อยู่ซะแล้ว ไม่งั้นเราคงมีเรื่องเมาส์กันสนุกไปเลย ฉันคิดถึงแกนะ พวงแพรที่มิ่งบ่นคิดถึงเมื่อตายแล้วก็กลายเป็นบริวารของราตรี วันนี้ก็บีบนวดรับใช้ราตรีอย่างเอาใจ ราตรีหางตาใส่แพรพูดอย่างหมั่นไส้ นางตัวดี ตอนอยู่กับพี่เทิด มึงก็ออกฤทธิ์ออกเดช แต่พอมาอยู่กับกูสงบเสงี่ยมเลยนะมึง ก็ครูเทิดไม่รักษาสัญญา จนป่านนี้ยังไม่ยอมช่วยให้ฉันได้สมหวังกับพี่ยศเลย คุณ คุณต้องช่วยฉันนะคะ ทวดกับเหลนมันก็ตะเภาเดียวกัน กูมีใจรักมั่นให้พี่เทิด แต่เขากลับไม่เคยเห็นค่าความรักกูเลย ราตรีมองพวงแพรแล้วคิดถึงอดีต เวลานั้นตนเองเพิ่งอายุสิบแปด เทิดอยู่ในวัยหนุ่มอายุยี่สิบ ยังเป็นเด็กฝึกหัดอยู่ในคณะของพระประดิษฐ์ไพเราะ วันหนึ่ง ขณะเทิดกำลังดูแลระนาดอยู่อย่างขมักเขม้น ราตรีในวัยขบเพาะแต่งชุดไทยสวยหรูสมกับเป็นลูกสาวขุนนางผู้ใหญ่ เดินเข้ามากอดเทิดจากข้างหลังอย่างไม่เขินอาย เพราะไปเรียนเมืองนอกมา เทิดขยับหนีติ้งว่าเดี๋ยวคนมาเห็นจะไม่งาม ราตรีไม่แยแสบอกว่าช่างปะไร ก็ตนรักพี่เทิดใครๆก็รู้ เทิดขอร้องให้ปล่อยตน เพราะถ้าเรื่องไปถึงหูคุณพ่อคุณตนอาจตายแน่ ราตรีกลับบอกว่าดีเลย คุณพ่อจะได้จับตนแต่งงานกับพี่เทิดเลย แล้วออดอ้อน พี่เทิด ฉันรักพี่เทิดนะ พี่เทิดก็รู้ ฉันยังเป็นแค่เด็กฝึกหัดระนาด บ้านไม่ได้ร่ำรวย ไม่เหมาะสมกับคุณราตรีดอก งั้นพี่ก็ย้ายมาอยู่กับพ่อฉันสิ ฉันจะบอกให้พ่อตั้งวงดนตรีให้ พี่เทิดจะได้เป็นนายระนาดมือเอก แค่นี้ก็สมฐานะกันแล้ว เธอโกรธมาก ต่อว่าทันที คุณราตรีจะดูถูกฉันเกินไปแล้ว ถึงฉันจะต่ำต้อย ฉันก็ไม่เคยคิดใช้ตัวไต่เต้า คุณตัดใจจากฉันซะเถอะ ฉันพูดเล่น ราตรีเห็นเทิดโกรธก็จับมืออ้อน พี่เทิดอย่าโกรธฉันเลยนะ ก็ได้ งั้นฉันจะรอ ยามใดที่พี่เพรียบพร้อม พี่ต้องมาสู่ขอฉันนะ เทิดแกะมือราตรีออกแล้วหันไปทำงานต่อ สิบแปดปีผ่านไป วันนี้ราตรีเดินมาได้ยินเสียงซ้อมระนาดดังมาจากเรือนเทิด ก็หยุดฟังพึมพำแค้น กูเฝ้ารอนานเกือบยี่สิบปี จนพี่เทิดมีชื่อเสียงกลายเป็นระนาดมือหนึ่งของพระนคร แต่สิ่งที่กูได้ตอบแทนคือการทรยศ สินกับพวกบ่าวไพร่ในเรือนเห็นราตรีเดินมาก็พากันเหลิกหลัก ราตรีหุบร่มหันไปถามสิน พี่เทิดยังซ้อมไม่เสร็จอีกเหรอ เออ ใกล้เสร็จแล้วขอรับ คุณราตรีไปรอที่สวนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเรียนครูเทิดให้ ถอย ราตรีทะลึ่งตาใส่จนสินต้องหลีกทาง ราตรีก้าวขึ้นเรือนไปอย่างเอาเรื่อง แล้วราตรีก็ต้องตะลึงตาค้าง เมื่อขึ้นเรือนไปเห็นเทิดกำลังนั่งกอดดวง ดูแดงหัดระนาดกับกล้าอยู่ อีหน้าด้าน มึงตาย ราตรีแผดสุดเสียง พุ่งเข้าตบหน้าดวงไม่ยั้ง เทิดรีบเอาตัวบังดวงไว้ บอกราตรีให้หยุด มันเป็นใคร ทำไมพี่ต้องปกป้องมัน นี่แม่ดวงเมียฉัน ราตรีกรีดลั่น เทิดบอกกล้ากับสินให้เอาตัวราตรีออกไป ราตรีแผดเสียงมองเทิดอย่างอาฆาตแค้น อย่าแตะต้องตัวกู แล้วพี่เทิดจะต้องเสียใจ คิดถึงอดีตแล้ว ราตรีบอกแพรว่า ชื่อเสียง สมบัติ ชาติตระกูลกูก็มีพร้อม แต่พี่เทิดกลับตาต่ำไปคว้าอีหญิงชาวบ้าน นักร้องแม่ม่ายลูกติดมาทำเมีย กูสาบานไว้ตั้งแต่วันนั้น ต่อให้เป็นผี กูกับอีดวงจะไม่มีวันอยู่ร่วมโลกกันได้ แพรถามว่าเลยกลายเป็นสายดำเหรอ ใช่ กูเอาอีดวงไปซ่อนไว้ในที่ไกลแสนไกล ให้พี่เทิดหามันไม่เจอ พี่เทิดจะได้อยู่กับกูตลอดกาล แต่ไอ้กล้าก็ทำแผนกูพังพินาศหมด แพรบอกว่าเราหัวอกเดียวกันตนรักพี่ยศก่อน แต่เขากลับไปรักเพื่อนตน มันสองคนได้สมหวัง แต่ตนต้องตายกลายเป็นผี ราตรียุว่า มึงต้องสู้ แย่งเขากลับมาเป็นของมึงให้ได้ แพรถามว่าตนต้องทำยังไง ราตรีกระซิบข้างหูแพร แล้วฉีกยิ้มเจ้าเล่ห์ ยศกับเมย์ไปนั่งคุยกับสารวัตรวิเศษในห้องทำงานที่สถานีตำรวจ สารวัตรเล่าผลการสืบสวนว่าจากข้อมูลที่คุณยศให้ เราไปตรวจสอบที่กล้องวงจรปิดที่ร้านกาแฟแล้ว รู้ว่าคนที่ต้องขายโน้ตเพลงให้ก็คือนายยุทธ เป็นโปรดิวเซอร์รายการประเภทท้าทายผีรายการหนึ่ง แต่ไม่ดัง ตอนหลังก็ถูกถอดออกจากผังทีวีช่องหนึ่ง สารวัตรหันจอโน้ตบุ๊กให้ยศกับเมดู เห็นต้องกับยุทธนั่งคุยกันและส่งเงินให้ สารวัตรเล่าไปด้วยว่าโชคดีที่ทั้งสองคนนั่งอยู่ตรงกล้องวงจรปิดพอดี และเป็นกล้องรุ่นใหม่ที่จับภาพได้ค่อนข้างชัดเจน เราเลยตามตัวนายยุทธได้ไม่ยาก หมายความว่าสารวัตรรู้ที่อยู่ของนายยุทธคนนี้แล้วใช่ไหมคะ สารวัตรยิ้มและพยักหน้าอย่างมั่นใจ ยศกับเมย์มองหน้ากันอย่างดีใจมาก เมื่อสารวัตรกับลูกน้องพายศกับเมย์ไปที่บ้านค่อนข้างใหญ่หลังหนึ่งที่แต่งเป็นรูปบริษัทมีป้ายโฆษณารายการเป็นรูปผีและสถานที่น่ากลัวต่างๆ ตำรวจขับรถมาจอดที่หน้าบริษัท สารวัตร ยศและเมย์พากันลงไป ยศเดินไปดูที่หน้าบ้าน บอกสารวัตรว่าเหมือนไม่มีใครอยู่เลย พอดียามโผล่มาเห็นตำรวจก็ตกใจ เปิดประตูหน่อยสิ สารวัตรบอกยามเปิดประตูถามว่ามีอะไรเหรอครับคุณตำรวจ สารวัตรบอกว่าผมมาพบนายยุทธ อ๋อ คุณยุทธกับทีมงานทั้งหมดไม่อยู่ครับ ไปไหน ไปที่บ้านพักคุณยุทธที่เมืองกาญครับ เห็นว่าจะไปถ่ายทำรายการใหม่ สารวัตรถามว่ารู้ที่อยู่หรือเปล่า ยามบอกว่ารอประเดี๋ยวจะจดให้ พอยามวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน สารวัตรบอกยศกับเมว่า ตอนบ่ายผมติดประชุมคงไปด้วยไม่ได้ แต่ผมจะประสานตำรวจทางนั้นให้ ผมว่าไม่ต้องก็ได้ครับ ได้ที่อยู่แล้วผมจะลองไปคุยกับเขาดีๆ เขาน่าจะเข้าใจ แค่สารวัตรช่วยตามหาตัวคุณยุทธให้ ผมก็ต้องขอบคุณมากๆแล้ว ก็ได้ แต่ถ้ามีปัญหาคุณติดต่อผู้กำกับพันลบได้เลยนะ เขาเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับผมเอง ยศไหว้สารวัตรเมไหว้ตามสารวัตรยิ้มบอกว่าไม่เป็นไรครับตำรวจมีหน้าที่บริการประชาชนอยู่แล้วยศขับรถพาเมบ่ายหน้าไปที่กาญจนบุรีก็เป็นเวลาโพล้เพล้แล้วเมนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างสีหน้าเริ่มวิตกกังวลขึ้นเรื่อยๆเวลาผ่านไปจนกระทั่งพระจันทร์ขึ้นแล้วเห็นพระจันทร์เต็มดวงลางๆแย่แล้วเมหันบอกน้ำเสียงตกใจยศถามว่าอะไรเหรอคืนนี้เป็นคืนวันเพ็ญด้วยนะสิไม่ต้องห่วงหรอกเราใกล้จะถึงที่หมายแล้วยศตอบสบายๆแต่เมกังวลนั่งบีบมือตนเองยศเหลือบเห็นแล้วเอื้อมมือมาจับมือเมเธอหันมองยศอย่างกังวลแต่ยศพูดอย่างมั่นใจว่าจะต้องไม่มีใครตายเพราะเพลงท่วมธรณีอีกความมั่นใจของยศทำให้เมเบาใจและเชื่อมั่นขึ้น มาถึงบ้านพักของยุทธที่เมืองกาญยศจอดรถที่หน้าบ้านมองเข้าไปเห็นทีมงานหลายคนกำลังจัดเตรียมอุปกรณ์การถ่ายทำรายการอย่างเร่งรีบทีมงานคนหนึ่งหันมาเห็นยศตะโกนถามมาหาใครครับผมมาพบคุณยุทธครับ ยุทธที่กำลังยืนสั่งงานอยู่ใกล้หันมองแปลกใจเดินเข้ามาพูดอย่างสุภาพผมยุทธครับคุณมีธุระอะไรกับผมผมเป็นเจ้าของโน้ตเพลงท่วมธรณีที่ต้องเอามาขายให้คุณครับ ยุทธมองยศกับเมอึ้งแล้วจึงเชิญเข้าไปนั่งคุยกันในห้องทำงานยุทธเอ่ยอย่างยินดีมากว่าผมดีใจจริงๆที่ได้พบคุณยศวิจิตรวาทินตัวจริงเสียจริงผมเคยโทรและขอสัมภาษณ์คุณแต่คุณปฏิเสธ ผมต้องขอโทษด้วยครับแต่ผมคิดว่าคุณยุทธคงเข้าใจแล้วว่าทำไมผมถึงไม่อยากให้สัมภาษณ์ คุณตามมาเอาโน้ตเพลงท่วมธรณีถึงที่นี่ก็แสดงว่าเรื่องอาถรรพ์ของมันเป็นความจริงใช่ไหมครับ ยศหันมองหน้าเมกระซิบถามว่าจะตอบอย่างไรดีเมจึงหันถามยุทธว่าคุณจะสัญญาได้ไหมคะว่าถ้าคุณรู้ความจริงทั้งหมดแล้วคุณจะยอมคืนโน้ตเพลงให้เราและจบเรื่องทั้งหมดไว้เพียงเท่านี้ ยุทธนิ่งไปอึดใจก่อนจะพูดอย่างจริงจังด้วยสีหน้าจริงใจว่าความจริงผมเตรียมงานทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วแต่ผมก็สัญญาอย่างลูกผู้ชายว่าถ้าคุณยุทธเล่าความจริงให้ผมฟังทั้งหมดผมจะคืนโน้ตเพลงท่วมธรณีให้คุณและยุติการถ่ายทำรายการในคืนนี้ ยศกับเมย์มองหน้ากันอย่างโล่งอกแล้วยศก็ตอบทันทีว่าตกลงครับผมจะเล่าเรื่องทุกอย่างให้คุณฟัง ยศค่อยๆเรียบเรียงเรื่องราวทั้งหมดเล่าให้ยุทธฟังยุทธฟังอย่างตั้งใจมากพอยศเล่าจบยุทธทั้งทึ่งทั้งแปลกใจตื่นเต้นอัศจรรย์ใจจนพึมพำถ้าไม่ได้ยินจากปากของคุณยศเองผมคงไม่เชื่อเด็ดขาดเราทำรายการเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณก็จริงแต่ส่วนมากก็เป็นเรื่องเล่าที่พิสูจน์ยังไม่ได้แต่เรื่องของโน้ตเพลงท่วมธรณีพิสูจน์ได้จริงๆเพราะมีคนตายจากการร้องเพลงมาแล้วถึงสองคน Amazing จริงๆ แต่คุณสัญญาแล้วนะคะว่าจะไม่นำเรื่องนี้เผยแพร่ออกไปเมย์ย้ำแน่นอนครับไม่ต้องห่วงผมจะไปเอาโน้ตเพลงท่วมธรณีมาคืนให้พวกคุณเดี๋ยวนี้ยุทธพูดขึงขังมากแล้วลุกออกไปจากห้องเมย์กับยศมองหน้ายิ้มกันอย่างสบายใจไม่ทันหุบยิ้มก็ต้องตกใจผงะเมื่อยุทธออกไปและปิดประตูล็อกจากด้านนอกยศรีบลุกไปกระชากประตูแต่เปิดไม่ออกเราถูกมันหลอกแล้วยศโมโหมากไอ้เลวเอ้ยชั่วจริงๆสงสัยอยู่แล้วเชียวว่าทำไมพูดง่ายนักเมย์ด่าแล้วเข้าไปเขย่าประตูอย่างแรงตะโกนเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะนายยุทธเปิดประตูเปิดสิยศดึงมือเมย์ออกบอกว่าไม่มีประโยชน์หรอกเจ็บตัวเปล่าๆและจะทำยังไงดีเมย์ทั้งโกรธทั้งแค้นทั้งว้าวุ่นใจยศนิ่งเยือกเย็นแต่ครุ่นคิด ยุทธปิดประตูขังยศกับเมย์แล้วก็ออกไปทีมงานพากันวิ่งเข้ามาถามอย่างไม่สบายใจว่าต้องยกเลิกการถ่ายทำวันนี้ใช่ไหมพี่ ไม่เราจะถ่ายทำต่องานนี้รายการเราต้องดังแน่ๆเพราะได้คำยืนยันเรื่องอาถรรพ์ของเพลงท่วมธรณีจากปากของนายยศเองยุทธหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาบอกลิงโลดว่าฉันอัดคลิปเสียงทั้งหมดไว้แล้วให้ทุกคนรีบขึ้นรถแล้วออกเดินทางกันได้เลย พี่ไม่กลัวเขาฟ้องเหรอยิ่งฟ้องรายการเราก็ยิ่งดังน้องอาสาสมัครที่เล่นดนตรีไทยได้กันมาหรือยังพอทีมงานบอกว่ามาแล้วยุทธบอกโอเคงั้นไปกันเลยยุทธเดินนำไปขึ้นรถทีมงานรีบตามแล้วรถก็พุ่งออกไปอย่างเร็วยศกับเมย์ยังถูกขังอยู่ในห้องทำงานของยุทธยศเดินมานั่งที่โซฟาแล้วท่าทีปกติเมย์มองอย่างไม่เข้าใจถามว่านี่นายจะไม่ทำอะไรเลยเหรอนั่งลงเถอะนายจะบ้าหรือไงจะปล่อยให้พวกนั้นถ่ายทำรายการไม่ได้นะนายก็เห็นอยู่แล้วว่าคืนนี้เป็นคืนวันเพ็ญต้องเกิดเรื่องแน่พวกนั้นไม่ได้ถ่ายทำรายการหรอกและก็ไม่มีใครตายทั้งนั้นทำไมล่ะเมย์ยิ่งฟังก็ยิ่งงงทันใดนั้นเสียงไขกุญแจประตูห้องดังขึ้นและประตูก็เปิดออกอย่างเร็วเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามามองยศคุณยศใช่ไหมครับครับนี่มันอะไรกันเมย์มองหน้ายศเห็นแล้วยิ้มอย่างมีเลสไน เมื่อออกไปที่หน้าบ้านยศกับเมย์เห็นตำรวจหลายคนคุมตัวยุทธกับทีมงานขึ้นรถออกไปยศมองโน้ตเพลงท่วมธรณีในมือถอนใจโล่งอกและชวนเมย์กลับเมย์มองหน้าเขานิ่งอย่างเอาเรื่องถามเสียงขุ่นว่าจะบอกฉันได้หรือยัง อะไรเหรอยศแกล้งทำไก่แล้วรีบหัวเราะเมื่อเมย์ทำท่าจะเข้ามาเอาเรื่องโอเคโอเคบอกแล้วจำตอนที่เธอขอแวะเข้าห้องน้ำตรงปั๊มน้ำมันก่อนถึงที่นี่ได้ไหมทำไมยศเล่าว่าตอนที่เธอไปเข้าห้องน้ำตนได้โทรศัพท์คุยกับผู้กำกับพันลบแล้วเมย์ฟังแล้วยิ้มออกชมว่านายนี่รอบคอบดีนะยศยิ้มขอบคุณคำชมบอกว่าแค่คำชมอย่างเดียวคงไม่พอเพราะตอนนี้ตนหิวข้าวมากเลยโอเค มื้อนี้ฉันจะเลี้ยงนายเอง ยศมองอย่างไม่แน่ใจว่าจะได้กินบะหมี่สำเร็จรูปอีกหรือเปล่า เมรีบอกว่าเลี้ยงจริงๆ นายอยากกินร้านไหนแวะได้เลย เยี่ยม แต่งบไม่เกินหนึ่งร้อยบาทขาดตัวนะ ยศชะงัก เมหัวเราะร่วนเดินไปที่รถ ได้ยินยศพูดเซ็งๆตามหลังว่า นึกอยู่แล้วคบเด็กสร้างบ้าน แวะกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อน พอขึ้นรถขับออกมา ยศพูดอารมณ์ดีว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ไม่เลวเลย ถ้าคราวหน้าผ่านมาอีก ต้องแวะมากินแน่ๆ เมเงียบจนน่าสงสัย ยศหันมองแล้วส่ายหน้าพึมพำขำๆ พอหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนเลยนะ อย่าพูดมากนะ เมนั่งพิงรถอยู่ผงกหัวขึ้นมา พูดสลึมสลือ ขับรถไปดีๆนะ พาฉันไปให้ถึงกรุงเทพล่ะ แล้วหลับต่อ เฮ้ย ทิ้งกันดื้อๆเลยเหรอ เมเงียบ เธอยังไม่ได้คาดเข็มขัดเลย ยศหันมอง เห็นเมหลับผล็อยไปเลย เขาส่ายหน้าอย่างอ่อนใจ แกมเอ็นดู จอดรถข้างทางแล้วปลดเข็มขัดนิรภัยของตนเอง เอื้อมไปคาบเข็มขัดนิรภัยให้เม มองหน้าเมที่หลับสนิท ปัดผมที่ปรกหน้าผากออกเบาๆพึมพำ เวลาที่เธอหลับเป็นเวลาที่เธอน่ารักที่สุดเลยรู้ไหมเม ทันใดนั้นยศรู้สึกเหมือนมีคนมองมาที่รถจากกระจกข้าง เขาผลักจากเมหันไปมอง แต่ก็ไม่เห็นอะไร ยศถอยออกจากเมที่ยังนอนหลับสนิทอยู่ รีบออกรถโดยยังไม่คาดเข็มขัดนิรภัยของตนเอง ขับรถไปได้สักครู่ ยศมองไปทางด้านข้างที่ค่อนข้างมืด ทันใดนั้น แพรที่ใบหน้าเปื้อนเลือดวิ่งเข้ามาตาวาว เอ่ยชวนไปอยู่ด้วยกันนะคะพี่ยศ พูดจบ แพรก็พุ่งมาตัดหน้ารถอย่างเร็ว แสงไฟหน้ารถสาดเข้าไปใบหน้าแพรที่แสยะยิ้มน่ากลัว เฮ้ย ยศหักรถหลบ รถพุ่งเข้าชนต้นไม้ข้างทางอย่างแรง กระแทกจนประตูรถด้านยศเปิดออก ร่างยศกระเด็นออกมาฟุบที่ถนน นิ่งสนิท พระจันทร์เต็มดวงสาดแสงนวลไปทั่วบริเวณที่เป็นป่าโปร่ง ยศที่นอนหมดสติอยู่เริ่มรู้สึกตัว ลืมตามองรอบตัวงงๆ ลุกขึ้นนั่งทบทวนความทรงจำ พอจำได้ว่าก่อนนี้เกิดอะไรขึ้นก็ตกใจ ยศนึกถึงเมทันที หันมาก็ไม่เห็น ร้องเรียกก็ไม่มีเสียงตอบ เขาลุกขึ้นวิ่งตะโกน เม เธออยู่ไหน เม เม ยศวิ่งหาเมไปจนถึงลำธาร เห็นเมนั่งอยู่ริมธาร ถลาเข้าไปหาละล่ำละลักถาม เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม นายรู้สึกตัวแล้วเหรอ เมมองนิ่งๆ ยศพยักหน้า ถามอย่างสงสัยว่าทำไมเราสองคนถึงมาอยู่กลางป่า เมมองหน้าย้อนว่า ฉันต้องเป็นฝ่ายถามนายมากกว่า ตอนเธอหลับ ฉันขับรถมาเรื่อยๆ แต่อยู่ๆก็มีผู้หญิงวิ่งตัดหน้ารถ ฉันเลยหักหลบ แล้วจากนั้นฉันก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยเมฟังแล้วหันมองสายน้ำในลำธารเศร้า ยศเดินเข้ามามองหน้า เห็นเมร้องไห้ เขาถามอย่างแปลกใจ เธอร้องไห้ทำไม ฉันเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา ยศยังทำหน้างง เมพูดเศร้าๆว่า เราสองคนคงตายแล้ว อะไรนะ ยศตกใจถามอย่างไม่อยากเชื่อ เมได้แต่มองหน้าเขาเศร้าๆพูดอะไรไม่ออก เทิดได้ยินเสียงดวงร้องเรียกและร้องขอความช่วยเหลือ ก็เดินอ้าวไปตามเสียงจนถึงท่าน้ำ ร้องถาม แม่ดวง แม่ดวงอยู่ไหน พี่เทิด ฉันอยู่นี่ เสียงดวงลอยมา เทิดหันมองตามเสียง เห็นดวงนุ่งผ้าถุงกำลังตักน้ำอาบอยู่ที่บันไดท่าน้ำ เทิดดีใจที่ได้เจอดวง แต่ก็ถามอย่างสับสนว่า แม่ดวงถูกขังไม่ใช่หรือ ทำไมมาอยู่นี่ ฉันหนีออกมาได้จ้ะ ดวงยิ้มหวาน ราดน้ำใส่ตัวลูบไล้เนินอก อย่างยั่วยวน จู่ๆก็ร้อง โอ๊ย ฉันปวดไปทั้งตัวเลย พี่เทิดมาช่วยฉันหน่อยสิจ๊ะ เทิดเห็นท่ายียวนของดวงก็เดินไปลูบไล้เนื้อตัว รำพึงเสียงกระเส่า ข้าคิดถึงเอ็งเหลือเกิน ดวงโอบคอเทิดลงมาพูดเสียงกระเส่าด้วยอารมณ์ปรารถนาว่า ฉันก็คิดถึงพี่จ้ะ แล้วทั้งสองก็กอดรัดกันอย่างปรารถนาร้อนแรง สินแอบดูอยู่ ยิ้มเจ้าเล่ห์แล้วรีบหลบไป